โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mr. MandM นะครับผมก็ใน part นี้นะครับผมก็เราจะมา renovate ประตู Nether ของเรากันนะครับผมซึ่งผมก็ได้เคลียร์พื้นที่รอบๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ปูหลังคาเป็นblackstone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่นเอาแบบ blackstone ของผมหมดบ้านเลยนะครับผมก็เหลือแต่บาซอลกับ netherrack เนาะที่ผมขุดมาได้ ก็กล่องบริเวณนี้นะครับผมจะเป็นอุปกรณ์สำหรับตกแต่งพื้นที่ตรงกลางของเรานะครับผมในวันนี้ถามว่าที่เหลือเป็นไหนก็คืออยู่ตรงนู้นหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหินบาซอลแล้วก็ netherrack นะครับผมนี่เต็มไปหมดเลย <laughs> มีอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดก็วันนี้เราจะมาทำประตูกันใหม่นั่นเองนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยผมจะทุบออกแล้วกัน นี่ออกหมดแล้วก็เดี๋ยวเอาโละออกให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม
One eternity later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็โละประตูออกหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมค่อยเอา glowstone ตรงนี้ออกแล้วกัน โดยผมจะทำประตูที่มีขนาดกว้างเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ติดกันเหมือนเดิม แต่ว่าผมจะยกประตูให้สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะครับผมให้มันแบบว่าดูเหมาะกับขนาดห้องที่เราสร้างมานะครับผมจริงผมสร้างใหญ่ไปหน่อยเนี่ยแต่ก็ ผมก็รู้สึกดีนะที่ได้แบบว่าทำห้องแบบนี้ขึ้นมาเองบ้างนะครับผมโอเคเรามากะ ประตู Nether ของเรากันดีกว่าว่าจะให้สูงเท่าไหร่แล้วก็จะให้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับผมสูงขึ้นสักประมาณ5บล็อกโอเคไหมผมคิดว่า5บล็อกกำลังโอเคนะให้มีขนาดเท่าเดิมนะครับผมโอเคคิดว่าน่าจะตรงนะ ถ้าไม่ตรงก็เดี๋ยวค่อยทุบใหม่ ก็ผมจะให้ประตูสูงขึ้นสักประมาณ 20 บล็อกแล้วกันจากเดิมประมาณ 15 บล็อกเนาะแต่ผมจะให้ขึ้นมา 20 บล็อกเลย โอเค ได้แล้วนะครับผม มาทีนี้ก็ผมจะแปะ glowstone ข้างบนหน่อยนึงก่อนอื่นเราลองจุดก่อนว่าประตูเราสามารถจุดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจสเกลเท่าไหร่ว่ามันสามารถจุดได้ไหม จึ๊บโอเคจุดได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะร่างแพลตฟอร์มที่ไว้สำหรับให้เราเดินนะครับผมด้านบนนะโดยผมจะใช้เป็นกระจกสีดำนะครับผมในการสร้างครั้งนี้ ซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์ม หมึกของปลาหมึกมาพอสมควรนะครับ โอเค เอามาชุดหนึ่งก่อน โดยโครงสร้างหลักๆของ เจ้าประตูเนี้ย ผมจะให้เป็นกระจกซะส่วนใหญ่นะครับผม เป็นเพราะว่าในการสร้างในไบโอมเนี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเวลาแบบว่าเราก่อสร้างอะไรเงี้ย magma cube มันจะเกิดตลอดเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าคิดว่าต้องใช้เป็นแบบพวกกระจก ไม่ก็ต้องเอาพรมมาแปะซะส่วนใหญ่นะครับผม อันนี้ผมร่างคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าผมจะทำให้มันเป็นแบบว่า slope ลงมาเพิ่มเติมนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ร่างคร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการวางกระจกเนาะ ก็อันนี้จะเป็นแค่กรอบนอกเท่านั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะใส่หิน blackstone เข้าไปข้างในนะครับผมทีหลังนะ ก็คิดว่าน่าจะยังไม่จำเป็นตอนนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะ เริ่มสร้างกรอบประตูนะครับผมโอเค ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฐานเนาะ ก็มันจะดูแบบว่าคล้ายๆซุ้ม เอ้ยไม่ใช่ดิ คล้ายๆเนินสูงๆนะครับผม เรามาต่อกันที่ขอบประตูเลยแล้วกันนะครับผม โดยผมจะใช้สลับระหว่าง brick กับ blackstone ปกตินะครับผม โดยกรอบของเราจะมี chisel ด้วยนะครับผม เป็น chisel blackstone เนาะ เสาละประมาณ 4 อัน แล้วก็ polish อีก 4 เสา แต่ละเสาก็ ประมาณ 16 เหมือนกัน ก็เราต้องใช้โซ่นะครับผม แล้วก็ glowstone นั่นเองนะ แล้วก็ต้องใช้ไอ้นี่ด้วยนี่หว่า ต้องใช้เป็นบาซอลนะครับผม เสาบาซอลที่เรา ทำเป็นเสาอย่างเงี้ย ต้องใช้ด้วย เอามาสัก 4 ชุด น่าจะพอมั้ง เพราะว่าผมต้องล้อมกรอบทุกเสาเลยนะครับผม เราจะเริ่มจากการวาง เป็นเสาอย่างนี้นะครับผม แต่ละมุมของประตูนะครับผม หลังจากนั้นก็วาง เป็นกรอบไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราจะต่อเป็นเสาขึ้นไปนะครับผม จนสุดด้านบนเลย ล้อมอย่างนี้เหมือนกับข้างล่างเลยนะครับผม โอเค ล้อมกรอบเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะ เอากระจกสีดำขึ้นมาแปะไว้ข้างบนด้วยนะครับผม เพราะว่าข้างบนมันว่าคิ้วเกิดได้เนาะ เราเอาสีดำมาพอไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าสีดำของเราจะพอไหมนะ ถ้าไม่พอต้องไปฟาร์ม ink sac เพิ่มนะครับ แล้วก็เราจะวางข้างบนตรงนี้ไปเลยนะครับผม วางปิดไปเลย โอเค ปิดเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ magma cube ก็จะเกิดข้างบนไม่ได้แล้วนะครับผม ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าเกิดหรอกมั้ง เพราะว่าตอนที่เราทำข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่เกิดตรงกลางนะครับผม โอเค อันนี้ขอบเฉยๆนะ ยังไม่ใช่กรอบของมันนะครับผม เรามาเริ่มทำกรอบเลยแล้วกันนะครับผม ต้องใช้ของเยอะหน่อย <laughs> ผมจะเริ่มวางเป็น ส่วนแรกนะครับผม เป็น wall อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เป็น chisel อย่างนี้นะครับผม มันจะบังกรอบ ประตูนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นโซ่ขึ้นไปอย่างนี้ก่อน ผมจะทำตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกัน โซ่2อันนะครับผม แล้วก็เป็น ไม่ได้เว้ย มันทำคู่กันไปเลยแล้วกันทั้งนั้น บันได stone brick แล้วก็ บันได blackstone แล้วก็เป็น glowstone นะครับผม หลังจากนั้นก็ เป็น บล็อกกำแพง แล้วก็โซ่2อันเหมือนเดิม ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครบทุก4ทั้ง4ประตูเลยนะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ วางกรอบของประตูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผมซึ่งเรายังเหลือในส่วนของข้างบนอีกนะครับผมที่มันเป็นแบบ ช่องโหว่อยู่อะอยู่ประมาณ3บล็อกผมคิดว่าเราควรที่จะทำแบบ slope ข้างล่างนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะทำเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวผม ขอดูก่อนว่าเราสามารถคราฟปูหมึกเราเหลือชุดเดียวแล้วอะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมเหลือ8ชุดสุดท้ายแล้วนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่าถ้าไม่พอผมคงต้องไปฟาร์มปลาหมึกเพิ่มนะครับผมก็คงต้องใช้อย่างประหยัดนิดนึงนะครับผมแต่มันมีแค่3บล็อกน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคมาเริ่มกันเลย โอเคเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกรอบข้างบนของเรานะครับผมลงยังไงดีทีนี้ <laughs> ชึบ เดี๋ยวเราค่อยปิดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการวางหินข้างในอีกทีนะครับผมเหมือนกับข้างล่างเลยก็มีเยอะอยู่นะครับผมนี่เสียงผมหายแล้วอันนี้ก็ไม่ได้พูดเยอะนะแต่ทำไมผมเจ็บคออีกแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนหลังจากนั้นเราจะวางเป็น black stone ไว้ข้างล่างกระจกนะครับผม ตรงไหนที่มันพ้นกระจกมาผมก็จะไม่วางเนาะ อ่าฮะ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชั้นข้างล่างเนาะ จริงๆผมต้องแหวกทางให้เป็นบันไดลงมาด้วยทั้ง4ทางนะเนี่ย แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าควรจะเอาลงมาเป็นบันได ในลักษณะไหนดี โอเค เดี๋ยวเราไปทำข้างบนกันก่อนดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการปิดหลังคาไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังคาเนี่ยข้างบนอ่ะ magma cube สามารถเกิดได้นะครับผม ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรมันอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้มันเกิดไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เริ่มสร้างบันไดเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตกแต่งอย่างอื่นนะครับผม โอเค มาเราใช้เป็นบันไดสลับ2อย่างนี้แล้วกัน ระหว่าง stone brick กับ blackstone ธรรมดานะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางขึ้นลงนะครับผม ซึ่งทางขึ้นลงสองฝั่งนี่มันไม่เท่ากันเลยนะทุกคน คือสองฝั่งตรงข้ามกันอะอย่างอันเนี้ยผมวางเกินมาบล็อกหนึ่งใช่ไหม slab อันหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันฝั่งเนี้ย slab ครึ่งหนึ่ง slab เนี่ย โผล่มาอันหนึ่ง <laughs> แต่สองฝั่งนี้มันไม่มีเลยเว้ย มันพอดีกับ slab ผมก็งงเหมือนกันว่าผมวางยังไงของผมวะให้มันไม่เหมือนกันโอเค ก็ทางเดินตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จริงๆก็เสร็จแล้วแหละสำหรับ ทาง สำหรับประตู Nether ตรงกลางนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีอะไรตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมบริเวณรอบๆนั่นเองนะ เพราะว่ามันดูโล่งเกินไปนะครับผม ก็เลยแบบว่าอยากจะเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับ spawn ของเรานะครับผม นอกจากไอ้เจ้าประตูตรงนี้นะครับผม โดยการที่ผมจะไล่วางลาวานะครับผมตามแนวเสาทั้ง4ฝั่งนี้นะครับผมให้มันเป็นลาวาไหลนะ ให้มันแบบว่าดูเป็นแบบเสาลาวานั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คลิปนี้ผมใช้เวลาทำมาประมาณ4ถึงประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้แล้วนะครับผม ตั้งแต่การทุบเพดานข้างบนมาจนถึงทำประตูจนตรงนี้จนเสร็จนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมสำหรับการตกแต่งสปาวนะครับผม ก็ตอนนี้ผมขอตัวไปพักก่อนละกัน ตอนนี้ผม มีอาการเจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับผม
Tomorrow.
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต่อไปเราจะมาตกแต่งกันนะครับผมโดยเริ่มวางลาวาเป็นเสานะครับผมโดยผมจะวางที่เสาที่มี3เสาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะวางตรง stone blackstone brick ที่เป็น3อันตรงนี้นะครับผมเพื่อให้มันแบบว่าดู balance กันระหว่าง2ฝั่งนะครับผมโดยผมจะวางเสาละประมาณ3ถังแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยเราวาง scaffolding นะครับผมแล้วก็เราต้องการยากันไฟนะครับผมซึ่งอันนี้มีเยอะอยู่พอสมควร โอเคกินเลยเริ่มจากเสานี้เลยแล้วกันนะครับผมโดยเราจะต้องขุด หลุมไว้อย่างนี้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ แบบว่าลาวาไม่ไหลมาเลยออกมาตรงขอบนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ผมได้ทำการวางลาวาครบทุกด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นไง ดูดีขึ้นไหม มันจะได้ไม่ดูโล่งเกินไปนะครับผม ก็เลยเอาลาวามาใส่นั่นเองนะ ให้เข้ากับธีม Nether ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรา จะตกแต่งด้วยเป็นในลักษณะของทิศทางแล้วกันนะครับผม โดยผมจะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีแดงแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ ล้อมกรอบด้วยเป็นคอนกรีตนะครับผมสีดำ แล้วก็ถามว่าเอาขนแกะมาทำอะไรก็เพราะว่า monster สามารถเกิดได้นะครับผมก็เลยต้องเอาพรมมาแปะด้วยนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าเราสูงเอาให้สูงสักประมาณ ให้เหลือ 48 บล็อกแล้วกันนะครับผม มันจะอยู่ประมาณตรงกลางพอดีนะครับผม โดยสิ่งที่ผมจะทำในแต่ละด้านนะครับผมก็คือเป็นทิศทางนั่นเองนะครับผม เป็นทิศทางที่เราหันไปนะครับผม อย่างฝั่งเนี้ยทิศตะวันตกนะครับผม West นั่นเอง ก็จะเป็นตัว W เนาะ จึ๊บจึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว W ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนั้นเลยนะครับผม ต่อไปก็ฝั่งนู้นก็ต้องเป็นทิศตะวันออกนะครับผม โอเค ตัว E เรียบร้อย มันง่ายนะเนาะ ก็เลยทำเสร็จไวนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ทิศต่อไปจะเป็นทิศ เหนือแล้วกันนะครับผมฝั่งนี้ ตัว N เรียบร้อย เหมือนตัว H นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เอารุ่มอร่วยได้นะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัว S นั่นเอง ตัว S เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนตัว S หรือเปล่าวะ ไหนดูสิ โอเคก็ได้อยู่นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว วางพรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ดูเป็นตัวอักษรทุกตัวแหละผมว่านะ ต่อมาสิ่งสุดท้ายที่ผมคิดว่าผมควรจะตกแต่งนะครับผมก็คือเป็นรูปหัวใจ hardcore นั่นเองนะครับผม โดยผมคิดว่าควรจะทำไว้ตรงบริเวณเหนือประตูทุกบานเลยนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของซีซั่นนี้นะครับผมว่าเป็นซีรีส์ hardcore นั่นเองนะ โดยอุปกรณ์ของเรานะครับผมก็เป็นคอนกรีตสีเดิมนะครับผม สีดำกับสีแดง2สีนะครับผม แล้วก็ พรมน่าจะพออยู่มั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่เป็นบล็อก Nether Wart Block นะครับผมก็คือ เอามาจากป่าคริมสันนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเป็นตรงกลางของ เป็นลายของ หัวใจ hardcore นั่นเองนะครับผม โอเค มาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกประตูแล้ว เก็บสิวะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับประตู Nether นะที่ผมออกแบบไว้นะครับผมก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตรงแบบ 100% แต่ว่าก็ ออกมาในลักษณะที่ผมต้องการนะครับผมก็เนี่ยเป็นประตูที่ผมออกแบบไว้ส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ออกมาด้นสดอีกส่วนหนึ่งนะครับผมตอนแรกอะผมจะเอาตรงพวกบริเวณตัวหนังสือต่างๆเนี่ยนะครับผมเป็นหัวใจ hardcore ให้หมดเลย แต่ว่าผมก็คิดว่ามันแบบว่าจะซ้ำกันเกินไปก็เลย คิดว่าเอาหัวใจ hardcore เนี่ยมาไว้ตรงกลางดีกว่า แล้วก็ทิศอื่นๆก็จะเป็นตัวอักษรแทนทิศนั้นๆไปนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็สร้างประตู Nether เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะตกแต่งเท่านี้แหละ <laughs> เพราะว่าผมคงไม่ได้เข้าออก Nether บ่อยมั้งนะครับผมเห็นหมวกบนหัวผมไหม <laughs> ผมถ่ายในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมมันก็เลยแบบว่ามีหมวกอันนี้มาแทนนะครับผม ก็ถ้าถอดหมวกออกก็จะเป็นหมวกแม่มดอย่างนี้นะครับผมเป็นแถบ มีแถบอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะ ได้สำหรับคนที่ใช้ Optifine แล้วก็ซื้อปีกนะครับผมจะมีหมวกอันนี้มาให้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ